พี่น้อง เช้านี้พัดมาเห็นดอกแก้วมังกรเนาะนะพี่น้อง พัดงามดีเนาะมันเป็นดอก อ้อหลายปานเดียวพัด นี่แม่น้องยายดอกของเพิ่นบ้านนี่ละ ตื่นมาเมื่อเช้าพัดคอยมาเห็นเลยมาถ่ายภาพเพื่อพี่น้องเบิ่ง อันของพระเจ้าก็ได้อยู่ฮะ มันอยู่ตะหน้าเนาะ อันนี้ได้อยู่แคมบ้านนี้ อ๋อนันสอนมันซับนะมาหุงมาให้เอากาเพิ่นปลูกไว้อยู่นะแคมเพิ่นอันนี้นะเลาะแคมบ้าน <coughs> ของเพิ่นบ้าน มาถ่ายภาพเบิ่ง กับแก้วมังกรเพิ่นส่งคือเนาะ พี่น้องอันนี้นะ คือเลาะแคมบ้านนี่บรรยากาศตอนเช้าๆ บ้านนอกบ้านนา เฮ็ดให้เอ็ดหน้าไก่กากะหาอยู่หากินแซวแซวอยู่ ไอ้น้องนกหนูปูปีกะหาอยู่หากิน อยู่เลาะ เหินอยู่แคมบ้านอยู่แคมทงนาพี่น้องเนาะ มาเห็น ดอกแก้วมังกรงามกันเลย มาถ่ายเอาภาพเพื่อหมู่พกพี่น้องเบิ่งสวยงามด้วยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็วัดพี่น้อง วัดก็อยู่ติด บ้านวัดบ้าน จ้าขอบคุณวัติค่ะ